โอ้โหพลัง
ไปบุกกองละครไม่สิ้นไร้ไฟสวาทค่ะวันนี้นะคะ และได้เห็นอีกมุมหนึ่งของพี่ตุ้ย
ครับ
ที่เห็นเป็นผู้ชายนิ่งๆสุขุมแบบอย่างที่น้องขวัญเขาเคยบอกอะว่าอีกมุมหนึ่งเขาไม่ใช่อย่างที่เราเห็นนะ
อ๋อ หรอโอ้ อ้าวเหรอ
เขาจะ
อ๋อแต่ว่า
พี่ตุ้ยจะขำๆอะเนาะ
นั่นไงแต่จะเป็นไงไปชมเลยนะคะ พี่ชอตดูด้วยนะคะ
ไหนล่ะ เดี๋ยวเอามา
เมาท์ข้างกองวันนี้เอาใจแฟนละครกับเบื้องหลังกองไม่สิ้นไร้ไฟสวาทขึ้นชื่อว่าชอบแกล้งชอบอำคนในกองต้องยกให้ขวัญอุสามณี แต่ใครจะรู้ว่าพี่ตุ้ยเห็นเป็นหนุ่มมาดนิ่งสุขุมอบอุ่นนั้น จริงๆแล้วคันปากรู้มาว่าพี่ตุ้ยเป็นคนขี้เล่นชอบแกล้งไม่แพ้ขวัญเลยทีเดียว และดูเหมือนทุกอย่างจะเป็นใจให้พี่ตุ้ย เพราะฉากที่ต้องถ่ายทำวันนี้เปิดโอกาสให้พี่ตุ้ยแกล้งขวัญได้เต็มๆ ด้วยการจับหูฟังดีดใส่หูขวัญแบบนี้ ดูเหมือนเป็นฉากง่ายๆ แต่ไม่รู้ทำไมพี่ตุ้ยถึงได้ take แล้ว take อีก take แล้ว take อีกละจ้าพี่ตุ้ย
ในฉากนี้ก็จะเป็นฉากที่เราถ่ายในซีนก่อนที่จะไปฝรั่งเศสที่เราไปถ่ายมาแล้ว
เนี่ยค่ะชิชบาแต่งตัวแบบนี้ปัทวีก็เลยโกรธนะคะ ประมาณว่าแต่งตัวไม่ให้เกียรติกันเลย ก็เลยถูกดีดเข้าไปที่หูโดนกี่ครั้งขวัญวันนี้ ดีดหูกี่รอบ
ตอนนี้มึนไปแล้วนะ
<laughs> นี่ไงยัง
สะใจดีฮะสะใจดีสะใจดีปัทวีก็ร้ายเอาเรื่องอยู่นะครับเรื่องนี้จริงไหม
จริงค่ะ ไม่ได้เอาเรื่องอ่ะลายมา ลายมา
กว่าจะได้ฉากนี้ก็ทำเอาสาวขวัญหูชาเลยทีเดียว
ผมมั่นใจว่าผู้ชมที่ตั้งตารอนะครับจะได้ชม ทั้งซีนสวยๆจากฝรั่งเศสทั้งซีนอารมณ์ที่เราถ่ายกันไปแล้วนะครับแล้วก็การฟาดฟันกัน ระหว่าง สายตาของสองสาวคู่นี้นะฮะและปัทวีก็เป็นคนสร้างเกมสร้างเงื่อนไขร้ายๆเข้ามาเรื่อยๆกดดันเข้าไปเรื่อยๆสนุกแน่ครับเรื่องนี้ ไฟท่วมจอครับ
โดนแกล้งทั้งในจอและนอกจอแบบนี้แฟนๆอย่าลืมให้กำลังใจสาวขวัญในละครไม่สิ้นไร้ไฟสวาทด้วยนะจ๊ะ
โอ้โหน่ารัก
ไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นพี่ตุ้ยเลยที่ดีดหูฟังใส่น้องขวัญ <laughs> แต่ว่าเป็นพี่ไก่โอเค
แสนซนเนาะ
ไม่
character ได้ไงแต่พี่ตุ้ยดีดบ้องเลย
ดีดพี่ตุ้ยนางขำ
น่าเอ็นดูกันนะเนาะ
ใช่ครับ โอ้โหพลัง